RFID คืออะไร มีความสำคัญยังไง และแกะออกมาเช็คยังไง วันนี้เดี๋ยวแกะกล่องเช็คของจะพาไปรู้จัก RFID กันครับ เชื่อกันว่าหลายๆคนนะครับยังไม่รู้จักชิป RFID บนกล่องรองเท้า Nike ในแต่ละรุ่นเลย ซึ่งต้องบอกว่าความสำคัญของชิป RFID ตัวนี้นะครับมีความสำคัญในการยืนยันแท้ปลอมในปัจจุบันพอสมควร เนื่องด้วยจากว่าโรงงานแท้นะครับมีการเปลี่ยนตัวนี้ทุกๆ 1 ปีหรือปีครึ่ง แต่ในโรงงานปลอมนะครับจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็คือจะทำทิ้งไว้เฉยๆ มันก็เลยเป็นหนึ่งในตัวสำคัญที่ใช้ยืนยันแท้ปลอมได้พอสมควร เพราะถ้าเกิดว่าชิปตัวนี้ไม่ตรงกับรุ่นที่ของแท้ผลิตออกมา นั่นหมายความว่ารองเท้าของคุณอาจจะเป็นรองเท้าปลอมได้นั่นเอง แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า RFID มีอยู่ในรุ่นไหนบ้างนะครับ จริงๆดูไม่ยากเลยนะครับ ชิปตัวนี้นะครับจะอยู่หลังป้ายไซส์รองเท้าบนกล่องนะครับ โดยวิธีการแกะนะครับก็ไม่ยากให้ใช้ไดร์เป่าผมร้อนนะครับ หรือปืนความร้อนที่เอาไว้ติดโซนะครับในการเอาไปเป่าที่ตัวสติกเกอร์สักประมาณ 3-5 วินาทีในความร้อนที่พอดี ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไป ถ้ามี 2 เบอร์ก็อาจจะใช้แค่เบอร์ 1 นะครับ เป่าประมาณสัก 5 วิแล้วค่อยๆ แงะมันออกมา วิธีแกะก็จะเป็นแบบนี้ ชิป RFID นะครับ ครั้งแรกถูกผลิตออกมาบนกล่องของรองเท้ารุ่น Air Jordan 1 Low Travis Dark Mocha นั่นเอง ซึ่งชิปในรุ่นนี้นะครับจะมีลักษณะประมาณแบบนี้นั่นเอง และแน่นอนว่าในปัจจุบันนี้นะครับ Nike ไม่ได้ใช้ชิปตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอชิปตัวนี้ในรุ่นปัจจุบันปี 2022 ให้มองได้ว่ารองเท้านั้นเป็นของปลอมได้เลย เพราะว่าชิปตัวนี้นะครับสิ้นสุดการใช้ไปในรุ่นของ Air Jordan High Dark Mocha นั่นเองชิปในปัจจุบันนะครับจะเป็นลักษณะลายแบบนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัวแรกมากๆเลย ส่วนที่หลายๆคนถามมานะครับว่าแบบพี่จำตัว Dunk Low Panda เนี่ยมันมีชิปมาอยู่ไหม ซึ่งอย่างที่บอกครับสัญลักษณ์ของ RFID มันจะมีบอกอยู่ที่ป้ายไซส์ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์นี้เท่ากับว่ายังไงรองเท้ารุ่นนี้ต้องมีชิป RFID มาด้วยอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าไม่มีแสดงว่ารองเท้าคู่นี้มีสิทธิ์เป็นของปลอมนะครับ และนี่คือลักษณะของชิปรองเท้า Dunk ในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ารองเท้าเป็นรุ่น Dunk Low หรือ Dunk High แต่ว่าชิปเป็นของ Air Jordan ก็มองได้ว่าเป็นรองเท้าปลอมนะครับ โดยลักษณะของชิป RFID ของรองเท้าตระกูล Nike Dunk เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่า Air Jordan พอสมควรเลย ซึ่งวิธีแกะก็ใช้แบบเดียวกันคือใช้ไดร์เป่าผมร้อนหรือปืนร้อนสำหรับติดโซนะครับ เอามาเป่าประมาณ 3-5 วินาทีเพราะไม่งั้นเวลาแปะคืนเข้าไปมันจะไม่ค่อยอยู่ตามรูป แนะนำว่าให้เอาปืนร้อนหรือไดร์เป่าผมร้อนนะครับ เป่าไปที่สติกเกอร์อีกทีหนึ่งเพื่อละลายตัวกาวและแปะกลับเข้าไปนะครับ แต่ถ้าแปะช้าเกินไปกาวมันแห้งก็จะแปะคืนไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าต้องการจะแกะเพื่อเช็คชิปเนี่ยควรจะรีบแกะแล้วก็รีบแปะกลับคืนให้เร็วที่สุด ถามว่าชิป RFID เนี่ยสามารถระบุแท้ปลอมได้ 100% เลยไหม จริงๆต้องบอกว่ามันค่อนข้างยืนยันได้เกือบ 100% เพราะว่าในปัจจุบันนะครับกล่องแต่ละกล่องถ้ามาพร้อมรองเท้าโดยที่ไม่ใช่กล่องแทนนะครับชิปหรืออุปกรณ์ต่างๆจะต้องตรงกับตัวรองเท้า และแน่นอนว่าถ้ามีคนถามว่าถ้าเอากล่องแท้มาใส่รองเท้าปลอมขายล่ะแล้วจะเช็คยังไง ซึ่งก็แน่นอนครับ โดยปกติผมก็จะไม่เช็คจากกล่องอย่างเดียว ผมก็จะดูที่ตัวรองเท้า ตัวล็อตผลิตต่างๆด้วย ซึ่งเรื่องของชิป RFID เป็นแค่ตัวประกอบชิ้นหนึ่งที่สามารถเอาไปยืนยันได้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่โดยรวมถ้าต้องการจะเช็ครองเท้าจริงๆ อาจจะต้องดูจากภาพรวมหลายๆอย่างนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิววิธีการเช็คชิป RFID สำหรับคนที่ยังสงสัยนะครับว่ามันเป็นยังไงหรือมีวิธีดูอะไรที่มากกว่านั้นสำหรับคนที่มีคำถามในการเช็คชิป RFID นะครับสามารถส่งคำถามหรือทัก inbox มาในเพจแกะกล่องเช็คของได้เลยนะครับคลิปวันนี้ก็คงจบลงประมาณนี้นะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามที่นอกเหนือจากเรื่องของชิปสามารถถามเข้ามาได้เลยในเพจแกะกล่องเช็คของนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ